สวัสดีค่ะ กุ้งเคยพูดไว้แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคุณโฟกัสสิ่งใด สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นหรือว่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งจะมาพูดถึงเรื่องเงินค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยของใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ด้วยนะคะทำไมกุ้งถึงมาพูดเรื่องนี้ค่ะ ตอนนี้หันหน้าไปทางไหนใครๆก็บ่นเรื่องเงินนะคะ ใครๆก็บ่นแต่เรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ แต่กุ้งอยากจะบอกว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณไปโฟกัสที่ค่าใช้จ่ายค่ะ การที่คุณไปบ่นหรือไปพูดให้ใครๆฟังว่าคุณมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไร แล้วก็มีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ มันจะทำให้ปัญหาของปัญหาการเงินของคุณยิ่งขยายใหญ่ขึ้นนะคะ การที่คุณบ่นว่าเงินไม่พอใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนู่นนี่นั่นนะคะ แสดงว่าคุณเอาจิตของคุณไปจดจ่ออยู่กับเรื่องค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับการเงินไม่พอใช้ เกี่ยวกับการเงินขาดมือค่ะ กุ้งอยากจะบอกว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้รู้ไว้เลยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณต้องวางเรื่องการเงินลงไว้ก่อนนะคะ ทุกคนล้วนมีค่าใช้จ่ายนะคะ เศรษฐีไม่ว่าจะระดับไหน เขามีค่าใช้จ่ายด้วยกันทั้งนั้นค่ะ แต่อะไรล่ะที่ทำให้เขา สามารถไปหาเงินมาได้ หรือว่ามีเงินเข้ามาหาเขาตลอดเวลา คือทุกคนรู้ว่ามีค่าใช้จ่ายแต่เขาวางไว้ก่อนค่ะ เขาไม่โฟกัสที่ค่าใช้จ่ายค่ะ กุ้งอยากจะบอกว่ากุ้งเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนกุ้งก็เป็นแบบนี้ล่ะ วันๆคิดถึงแต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนู้นจะพอใช้ไหม เงินจะมาจากตรงไหนนู่นก็ยังไม่จ่ายนี่ก็มีค่าใช้จ่ายค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตค่างวดรถค่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พอเราไปโฟกัสหรือว่าเราไปคิดถึงเรื่องพวกนี้นะคะ ปรากฏว่าเรื่องพวกนี้กลับเยอะขึ้นค่ะ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นค่ะ อะไรที่เหมือนกับไม่น่าจะต้องจ่ายก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าคุณรู้เรื่องนี้นะคะ คุณโฟกัสสิ่งไหน สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้น กุ้งอยากจะบอกว่า ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาเรื่องเงิน คุณเลิกโฟกัสเรื่องเงิน คุณเลิกโฟกัสเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ รู้แล้วก็แค่รู้แล้วก็วางไว้ค่ะ รู้แล้วก็มองข้ามไปเลยค่ะ และให้คุณไปโฟกัสฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งไหน ก็คือฝั่งรายได้ค่ะ เมื่อเราโฟกัสฝั่งรายจ่ายแล้วรายจ่ายเพิ่มขึ้น เราก็เลิกโฟกัสนะคะ แล้วเราไปโฟกัสรายได้ค่ะ เราไปนึกถึงรายได้ที่จะเข้ามาค่ะ เราก็ต้องไปนึกถึงว่า เอ๊ะ เราจะทำอย่าง อย่างอื่นได้อีกไหม เราจะมีช่องทางไหนที่จะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นได้นะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้คุณเลิกจดจ่อ เลิกโฟกัสอยู่กับรายจ่าย แล้วจะทำให้คุณไปโฟกัสที่รายได้ที่จะเข้ามาแน่นอนค่ะ เมื่อคุณหันโฟกัสไปในทิศทางที่จะทำให้ก่อเกิดรายได้ รายได้ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ และคุณก็จะลืมเรื่องค่าใช้จ่ายไปเลย แล้วเมื่อรายได้เข้ามามากกว่ารายจ่าย เราก็จะสามารถจ่ายได้นั่นเองนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ อยากจะให้ทุกคนนำไปใช้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยากจะบอกเลยว่าหันหน้าไปทางไหนทุกคนพูดแต่เรื่องเงินไม่พอใช้ เงินขาดมืออะไรแบบนี้อยากจะบอกว่าคุณไปผิดทางมากๆเลยนะคะ ถ้ารู้แล้วหันค่ะ หันหน้ากลับมาอีกทางหนึ่งโฟกัสรายได้ แล้วรายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆ เงินทองหลั่งไหลมาจากทั่วทุกทิศทาง ร่ำรวยรุ่งเรือง เหลือกินเหลือใช้ทุกท่านเลยนะคะ